ทีก็มีเมฆดำทะมึน บางทีอากาศก็ร้อนแปรปรวน ไปตามสภาพ ต้องติดตามครับสถานการณ์อุทกภัยไว้วางใจไม่ได้ครับสำหรับจังหวัดน่านเรา เพราะว่าอยู่ใกล้กับเวียดนามอยู่ใกล้ลาวที่ผมพูดถึงเมื่อสักครู่นี้เอง พายุในช่วงนี้มันก็จะเป็นพายุที่อยู่ในช่วงมรสุม นะครับ ก็ผ่านไปก็จะมีนกเต็น มีไหหมา ผ่านไปล่าสุดก็มีเนสาด เนสาดนี่เป็นภาษาเขมรแปลว่า ชาวประมง นี่กำลังจะผ่านเข้ามาอีก นะครับเริ่มจากเมื่อวานนี้ครับ กำลังก่อตัวขึ้นอยู่ที่ทะเลอันดามัน ภาคใต้ของอ่าวไทย นะครับแล้วก็มี ก่อตัวขึ้นบริเวณทะเลจีนใต้ ใกล้กับชายแดนไทยที่บริเวณประเทศเวียดนาม พายุล่าสุดนี่คือพายุไต้ฝุ่นนานแก่ เป็นภาษาเกาหลีแปลว่าปีกครับ ลักษณะเช่นนี้ เนื่องจากการเคลื่อนขึ้นฝั่งเวียดนามจะอยู่ทางตอนล่างของเวียดนามก็จะทำให้เกิดฝนตกในพื้นที่ ภาคตะวันออกของประเทศไทย ภาคตะวันออกก็ คือชลบุรีระยองจันทร์ตราด แล้วก็ภาคใต้ฝั่งตะวันตกก็คือฝั่ง ทะเลอันดามันครับจะมีฝนตกต่อเนื่อง แต่ส่วนที่เป็นภาคเราขนาดเป็นหางๆเหลียวมองท้องฟ้าเมื่อสักครู่ก่อนมาจัดรายการนี้ก็เมฆฝนครึ้มดำพอสมควรแล้วครับ นี่ขนาดไม่ได้พัดโดยตรงนะครับพัดเข้าเรนตอนภาคกลางของประเทศ แล้วก็ไปกระทบถึงภาคอีสานของเรานะครับก็จะมีฝนตกเพิ่มมากขึ้น แต่ถ้าดูในขณะนี้นะครับจังหวัดน่านน่าจะไม่มีปัญหาอุทกภัยแล้วในช่วงระยะเวลานี้ ก็คาดการณ์กันอย่างนั้นถ้าไม่เกิดขึ้นมาอีกเพราะว่า ไต้ฝุ่นหรือว่าพายุมรสุมนี่มันเกิดขึ้นตลอดเวลาเนื่องจากความแปรปรวนของภูมิอากาศ แต่ที่จะเตรียมรับอย่างแน่นอนเนี่ยนะครับคือภัยหนาวครับท่านผู้ฟังครับภาคเหนือเราเริ่มสู่ฤดูหนาวกันแล้วนะครับ โดยเฉพาะจะเริ่มจากเดือนนี้จะมีความกดอากาศสูงจากประเทศจีนจะเริ่มแผ่ปกคลุมมาภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นช่วงๆปริมาณฝน จะลดลงจะเริ่มมีอากาศหนาวเย็นในตอนเช้า นะครับก็ต้องมีการเตรียมการกัน ส่วนปัญหาอุทกภัยเราก็มีการจัดทำแผนแม่บท ผ่านการประชาคมของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดน่านถือว่าเป็นแผนแม่บทฉบับแรกของประเทศไทย แล้วก็มีการรับฟังความคิดเห็นครั้งแรกของคนไทยของประเทศไทยนะครับที่จังหวัดน่านช่วยกันคิดช่วยกันทำปรากฏว่าผลออกมาก็สามารถทำเป็นแผนป้องกันได้5แผนด้วยกัน ก็คือแผนป้องกันและฟื้นฟูสภาพป่าต้นน้ำ แผนการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำแผนการปรับปรุงฟื้นฟูพื้นที่ชุ่มน้ำแผนป้องกันน้ำท่วมชุมชนและแผนจัดการภัยพิบัติอีกรวมทั้งสิ้นงบประมาณที่พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดน่านร่วมกันคิด ร่วมกันทำก็เป็นเงินทั้งสิ้น 1,244 ล้านบาทเศษๆนะครับอันนี้ก็เป็นตัวเลขกลมๆก็มาเล่าให้ฟังในช่วงที่เรามีการจัดทำประชาพิจารณ์ออกเป็นแผน ในขณะนี้อยู่ระหว่างการรวบรวม ผลการประชาพิจารณ์และการจัดทำแผนแม่บทในการแก้ไขปัญหาอุทกภัยจังหวัดน่านส่งไปยังรัฐบาล เพื่อรัฐบาลจะได้จัดสรรเงินงบประมาณตามขั้นตามตอนกันมานะครับอันนี้ก็คือในปัจจุบันนี้ก็ต้องใช้ระบบนี้นะครับขั้นตอนในการจัดสรรงบประมาณต่างๆนะครับ เพื่อที่จะดูแลเยียวยาผู้ที่รับผลกระทบ จังหวัดน่านนี่เป็นจังหวัดแรกในประเทศไทยเลยนะครับที่โดนอุทกภัยเป็นครั้งแรกการทำประชาพิจารณ์ที่ผ่านมาก็ผู้คนก็เกือบ500คนเลยครับมาร่วมรับฟังมาช่วยกันคิด มาช่วยกันทำนะครับก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ฟัง ผู้ที่มีส่วนร่วมในการวิพากษ์วิจารณ์เสนอแนะความเห็นกันนะครับเดี๋ยวเราพักสักครู่พบกันในช่วงที่2จะพูดกันเรื่องของการจำนำข้าว การประกันสังคมและก็มีการตอบคำถามที่ท่านฟังถามมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับสักครู่ครับ
พี่เป็น คนจน ต้องจำทนทำงานเหนื่อยแรง เหมือนดังกำบันดาลนงครานโอ้ยก็แกล้ง เรียกสินสอดเสียแพงให้พี่แต่งโอ้ยเงินไม่มี ไรนาที่ทำเวรกรรมโอ้ยมาแกล้ง มันเกิดความแห้งแล้ง แห้งแล้งไปเสียทาง ปี แงนมองดูฟ้า ก้มหน้ามองดินอีกที ที่ยากจนเช่นนี้จะรักพี่ได้ไหม พี่จนปัญญาจะแต่งน้องมาเป็นแฟนอย่างไร ข้าวในนาปีนี้ โอ้พี่ ไม่มี จะขาย จะขายวัวขายควาย พี่ก็อายคนเขาจะนินทา รักเจ้า ก็รัก ยากนัก โอ้ยคราวนี้ กลัวน้องจะนายนี้ตอนนี้พี่จนหนักหนา คิดดูเถิดน้อง พี่ต้องทนทรมาน ที่ยากจนเหลือขนา น้องจะ รักพี่ได้ไหม พี่จนปัญญาจะแต่งน้องมาเป็นแฟนอย่างไร ข้าวในนาปีนี้ โทพี่ไม่มี จะขาย จะขายวัวขายควาย พี่ก็อายคนเขาจะนินทา รักเจ้า ก็รัก ยากนักโอ้ยคราวนี้ กลัวน้องจะนายนี้ตอนนี้พี่จนหนักหนา คิดดู เถิดน้อง พี่ต้องทนทรมาน พี่ยากจนเหลือขนา น้องจะ รักพี่ได้ไหม เอ่ย
ก็ผ่านไปนะครับเพลงที่น้องๆมาเปิดให้ฟังเช้าๆนี้ก็คือข้าวไม่มีขายนะครับ คนขับร้องก็คือสอนเพชรสอนสุพรรณเขาร้องเพลงนี้ไว้สะท้อนความเป็นจริงของสังคมอันหนึ่ง ก็คือสังคมเกษตรกรรมบ้านเรา ชาวไร่ชาวนาฐานะยากจน ก็สะท้อนออกมาเป็นบทเพลงความเจ็บปวดรวดร้าวของผู้คนที่ทำอาชีพการเกษตรผลผลิตตกต่ำรายได้น้อย นอกจากนั้นเกิดอุทกภัยภัยธรรมชาติซ้ำเข้ามาอีกเพลงข้าวไม่มีขายเป็นเพลงหนึ่งที่สะท้อนความรู้สึกของผู้คนยังใช้ได้ถึงยุคสมัยปัจจุบัน ก็มาพูดถึงเรื่องการจำนำข้าวนะครับรัฐบาลเขาก็มีนโยบายที่จะจำนำข้าวจะเริ่มรับจำนำครับท่านผู้ฟังครับตั้งแต่วันที่7ตุลาคมอีก 2-3 วันนี้นะครับ ไปจนถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์คือ29กุมภาพันธ์ปีหน้า นะครับ การรับจำนำข้าวก็เป็นนโยบายหนึ่งของรัฐบาลให้ไว้ตั้งแต่ครั้งที่มีการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งว่ารัฐบาลนี้จะใช้วิธีการรับจำนำมันมี2ระบบนะครับในเรื่องของข้าวระบบแรกก็คือระบบประกันราคา คือประกาศราคาเลยแหละครับว่าต้องรับซื้อเท่าไหร่ อีกระบบหนึ่งครับคือระบบจำนำนี่ชื่อว่าจะทำให้ราคาสูงขึ้นคือรัฐบาล เป็นผู้รับจำนำซะเองผ่านระบบกลไกโรงสีบ้าง ที่เข้าโครงการหรือผู้ที่รับโควต้าจำนำข้าวของรัฐบาล เอาข้าวไว้ให้ราคาที่กำหนด นะครับเช่นเขากำหนดไว้ไม่ใช่เช่นแล้วครับปัจจุบันนี้ประกาศแล้วนะครับราคา รับจำนำข้าวเปลือกนาปีปีการผลิต 54/55 ในความชื้นไม่เกิน 15% สิ่งจะปนเท่าไหร่ผมไม่ทราบนะครับ แต่ความชื้นไม่เกิน 15% นะครับ ข้าวเปลือกหอมมะลิเนี่ย จำนำ ในราคา 20,000 บาทต่อตันหรือต่อเกวียนตันหนึ่งก็เท่ากับ1เกวียนนะครับ ข้าวเปลือกหอมจังหวัดต้นข้าว40กรัมตันละ 18,000 บาทข้าวเปลือกปทุมธานีส่วนใหญ่ปลูกในภาคกลางตันละ 16,000 ข้าวเปลือกเหนียวส่วนใหญ่ปลูกในภาคเหนือของเรานะครับ 10% เม็ดยาวนะครับตันละ 16,000 บาทเม็ดสั้นตันละ 15,000 อันนี้ก็เป็นราคาจำนำซึ่งปรับเพิ่มลดลงตามจำนวนกรัมของต้นข้าวที่สีออกมา วันที่6เนี่ยรัฐบาลเขาจะมีการประกาศ โดยเชิญผู้ว่าการจังหวัดทั่วประเทศ ไปร่วมเป็นสักขีพยานที่ทำเนียบรัฐบาล และวันที่7ก็จะมีการเปิดรับจำนำ ท่านผู้ฟังที่มีข้าวนะครับก็ไปรับจำนำไปเข้าโครงการนี้กันได้ ผู้ที่จะมีสิทธิ์จำนำจะต้องมีหนังสือรับรองเกษตรกรนะครับ จากสำนักงานเกษตรจังหวัดอันนี้สำคัญนะครับท่านผู้ฟังครับ ไม่ทราบไปขึ้นทะเบียนกันหรือยัง ถ้ายังไม่ขึ้นรีบไปขึ้นเสีย สงสัยไปติดต่อสอบถามที่สำนักงานเกษตรอำเภอทุกแห่งครับ ประการที่2คือผู้มีสิทธิรับจำนำจะต้องเป็นลูกค้าธกส.เพราะผ่านสถาบันการเงิน ประการที่3นี่สำคัญนะครับ